แล้วก็น้องพลอยค่ะนี่ นู้นน้องพลอยอยู่ในป่าคุณค่ะนี่ โอ้แม่โมมีปล่อยเลยนะคะนี่ตอนนี้ปล่อยไปหาน้องพลอย นั่นบ่แหละพ่อหมุน
แม่นไปเล่นน้ำกัน
เอโอแม่น้อยหนาคิดถึงน้องพลอยค่ะ
บ่ได้เล่นน้ำบ่ได้พอกัน
อีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่
บ่ได้เล่นน้ำกันโดนแล้ว
เราได้เล่นด้วยกันนานแล้วจ้านี่ คอยสิเข้าไปทางใดน้อพ่อใหญ่หมุน
อ้อมไปทางคุณแม่ย่า
ใช่
อ้อมไปทางของเฮาแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวแม่เขียวจะอ้อมไปนะคะนี่
มันมีทางเข้าไป อ้อมไปฝั่งหนองพลอยคุณแม่มันจะมีทางย่าง
อ้อมไปฝั่งน้องพลอยนะคะนี่ แม่น้อยหนาผูกเง่าค่ะนี่ เขาไปได้โบ
ได้ลงไปละอ้อมย่างไปบ่อน
สวัสดีจ้าเดี๋ยวแม่เขียวจะเดินอ้อมไปในป่านะคะ อีกมุมหนึ่งไปหาน้องพลอยค่ะนี่ สวัสดีค่ะคุณประจิตสวัสดีนะคะ ตอนนี้แม่โมมีกำลังเดินเข้าไปในป่านะคะนี่ จะไปหาน้องพลอยค่ะนี่ เพราะว่ากลัวแม่น้อยหนานะคะนี่ โอ้ยดุดเข้าไปได้บนนอกค่ะนี่ เพราะว่าพ่อลือเอาน้องพลอยมาผูกไว้กับแม่น้อยหนาในป่านะคะ ป่าข้างบ้านค่ะนี่ โอ้เห็นแล้วค่ะนี่เห็นแล้วเห็นน้องพลอยแล้วค่ะ วันนี้แม่โมเมมาอยู่กับน้องพลอยในป่าข้างข้างวัดนะคะนี่ โอ้โหนี่จ้าเอ๋น้องพลอยหวัดดีจ้านี่ อยู่กับแม่โมเมนะคะตอนนี้ แม่โมเมมาหาน้องพลอยเลยค่ะค่ะวันนี้มาหาน้องพลอยนะคะ อยู่ข้างนอกก็แม่น้อยหนาค่ะนี่ แม่โมวันนี้ไม่ไปบ้านมิ่งไหมคะ วันนี้แม่เขียวไม่ได้ไปนะคะเดี๋ยวแม่เขียวถ่ายคลิปติดก็จะไปดำนาที่บ้านค่ะนี่ เพราะว่าตอนนี้มีน้ำเลยค่ะ <laughs> ที่บ้านมีน้ำแล้วก็จะไปดำนาค่ะนี่ จ้าไม่เป็นไรนะคะถ้าแม่แม่ เอฟ ซี จะสั่งผลไม้ก็ได้นะคะสั่งมาให้แม่โมมีก็ได้เดี๋ยวพ่อเปาจะเอาเป็นเคอรี่มาส่งค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องพลอยในป่านะคะนี่ เพราะว่าเอามาผูกไว้ให้เล่นในป่าไม้นะคะนี่ น้องจะได้กินชา เป็นจะได้น้องพลอยโอ้ยแม่หมูกับยางเขามาหากันนี่ ส่วนแม่หน่อยนาพ่อหมุนฉีดน้ำให้อยู่ค่ะอยู่ข้างนอก <laughs> โอ้โหเดินวนเลยแม่โม่นี่ น้องพลอยแข็งแรงดีแล้วนะคะนี่ แม่เขียวอยู่ในพุ่มไม้ค่ะนี่ อยู่ในพุ่มไม้กับน้องพลอยนะคะนี่ ว่าไม่กล้าเข้าใกล้แม่น้อยหนานะคะ โมมาพี่โมโม โมมาหาน้องพลอยพี่ลูก โอ้โหยืนนิ่งเลยน้องแม่โม ตอนนี้แม่โมมีอาบน้ำแล้วก็ถูต้นไม้นะคะนี่ ส่วนน้องพลอยก็พยายามจะ เดินไปหาแม่โมมีนะคะนี่ แม่โมมาพี่มาพี่แม่โมวะน้องพลอยว่าค่ะนี่ ส่วนแม่น้อยหนา ก็อยู่ข้างนอกนะคะนี่ แม่เขียวบ่กล้าเข้าไปใกล้ค่ะนี่ โมมาหาน้องคือจังไป อยู่จังสั่นเนาะลูก โอ้โหแม่น้อยหนาห่วงน้องพลอยนะคะนี่ ห่วงก็กลัวมีใครมาทำร้ายน้องพลอยนะคะ วิ่งมาหาอย่างเร็วเลยค่ะนี่ แม่น้อยหนากับแม่โมเมก็เข้ากันได้ดีนะคะนี่ แม่โมมาหาผมแน่ครับน้องพลอยว่า สองแม่คุยกันอยู่นะคะนี่ พลอยสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีครับก็เร็วเร็วเร็ว สวัสดีครับก็เร็วน้องพลอย ผมอยากไปเล่นกับแม่ครับ ตอนนี้น้องผูกอยู่ในป่าอยู่นะคะนี่ ส่วนแม่โมมีก็คุยกับแม่น้อยหนานะคะนี่ เมื่อไหร่เธอจะคลอดเนาะแม่โม แม่น้อยหนาเดินไปเลยนะคะนี่ มีของกินค่ะนี่ แม่เขียว หลบพุ่มนะคะนี่ หลบอยู่ในพุ่มไม้ค่ะนี่ โอ้ยน้องพลอยแข็งแรงดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่ แม่โมเมเดินมาหาแล้วค่ะนี่ สิเขาไปใส่ลูกสิเขาไปใส่โม่พาน้องเขาไปใส่ เออออกมายืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ละลูกน้องพลอยอย่าไป นี่ค่ะทักทายแม่โมเมแล้วนะคะนี่ คิดถึงผมด้วยครับโอ้ยแม่หน่อยหนากับห่วงน้องพลอยค่ะนี่ วิ่งมาหาแล้วสองแม่นะคะนี่ นิ่งเลยแม่โมนิ่งแล้ว ส่วนแม่หน่อยหนากระดีดอย่างเดียวกัน ดูแม่น้อยหนานะคะนี่ ดีใจที่แม่โมมีมาหาค่ะนี่ ดีใจหลายค่ะ ดีใจหลาย น้องพลอยอยู่ในร่มไม้นะคะนี่เย็นสบายค่ะนี่ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะคะนี่ แม่หน่อยหนาเป็นนี่อย่างคือห่าวเทมันนี่ สงสัยดีใจค่ะนี่ เรียนว่นละนี่ มันผูกยาวคุณน้องปกล้ากันไป ดีใจเมโมมาเนโมมาน้องพลอยเป็นไง
กินหญ้าสร้างกินหญ้า กินหญ้าสร้างนี่ นี่นั่นนี่ ที่เรียนการหนาวที่ผ้าเรียนได้
บ่หิวค่ะเมโมบ่ท่านหิวหญ้า
ยันนี่หา ยันสร้าง
พลอยพลอยพลอย โมโมโมอ่ะ โมโมโม เอากินลูก ไปใส่
เปิดมันมาสิไหม
โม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 
เป๊ะเป๊ะ
เพ่เพ่เพ่โมโมโม
หาสั่งงานตัดผม หมอ ที่ออกไปหาสั่งงานตัดผม
เจ้าตัวประหลัดทั้งหมด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
แม่โมมาพี่ลูกหันหน้ามาพี่มาพี่
มามามาเอ๊ะเอ๊ะ เร็วเร็ว
โอ้โหแม่แม่คุยกันนะคะนี่ มีน้องพลอยด้วยนะคะตอนนี้ มาพี่ลูกมาพี่ น้องพลอยครับเป็นจังไดครับเมโมถาม อยู่ในป่าร่มรื่นเย็นสบายนะคะตอนนี้ ส่วนแม่น้อยหนาก็เอาไป ผสมกับพ่ออีหยังก็ พ่อน้อยหนาแม่น้อยหนาเขาหาผู้บ่าวล่ะค่ะนี่ มาเล่นกับน้องพลอยแต่น้องพลอยอยู่ในป่านะคะนี่
ไปหากินหญ้าข้างนอกมัน
สวัสดีค่ะคุณดีเทคแม่โมมีเดินสวยเที่ยว
ผมนะ
เลยนะ
ถ้ายังเที่ยวข้างนอกก็ย่านผ่านเจ้าที่กระแทก
ไปไปค่ะ
โอ้ย ของพ่อมัน
น้องพลอยแม่โมมีเดินออกกำลังกายต่อกันเด้อ เดี๋ยววันหลังแม่โมสิออกมาเล่นไม้ค่ะนี่ เล่นกับแม่หน่อยหนาน้ำปลาเด้อค่ะ แม่โมมีเดินออกจากป่าแล้วนะคะนี่ น้องน่ารักด้วยค่ะ นี่ค่ะน้องพลอย <laughs> แม่โมมีเดินเล่นกับน้องพลอยในป่านะคะนี่น้องพลอยผูกอยู่ในป่า แม่โมมีก็ต้องเดินตามเข้าป่ามานะคะเดินไกลไหมไม่ ไม่ค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านแม่โมเมนี่แหละค่ะป่าข้างบ้านนะคะ ส่วนน้องพลอยก็อยู่ใกล้ๆบ้านตาเล็กค่ะ ใกล้ๆบ้านเสียมสั้นแม่โมเมก็อยู่คนละฟากฝั่งบ้านเสียมสั้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุกิตา ตอนนี้แม่โมมีเดินออกไปข้างนอกแล้วนะคะนี่ แม่น้อยนาอยู่กับน้องพลอยจ้า น้องแข็งแรงดีแล้วนะคะนี่ แดดเย็นๆนะคะไม่ร้อนอยู่ในร่มไม้ดินก็เย็นสบายนะคะ พอลื้อก็เลยเอาน้องพลอยออกมาไว้ กับแม่หน่อยนาค่ะ ไม่ไปบ้านดาวเลยค่ะพ่อลือ พ่อลือบ่ว่างค่ะพ่อลือกับไปเฮ็ดหน้าคือกันก็แม่เขียวค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะเราก็จะ ดำนาบ้างอะไรบ้างนะคะ วันนี้มาหาน้องพลอยด้วยค่ะวันนี้มาหาน้องพลอยนะคะ น้องพลอยก็แข็งแรงดีนะคะ น้องสุขภาพแข็งแรงดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงจ้า ไปโรงเรียนหรือเปล่าวันนี้แม่โมมีไม่ได้ไปจ้าเพราะว่าแม่โมมีก็จะกลับไปดำหน้าคือกันค่ะ <laughs> ก็จะ ไล่ให้ดูเป็นช่วงๆนะคะเมียโมมี่ช่วงนี้จะทำนาค่ะ ว่าน้ำ มีแล้วฝนก็ตกแรงมากนะคะ อาจจะกลับมาหาแม่โมเมตอนค่ำๆพุ่นละค่ะนี่ น้องพลอยดีใจหลายค่ะที่แม่โมมี่มาหา มาเยี่ยมผมบ่อยๆเด้อแม่โมมี่ ใครดูแม่โมมี่ให้ละโอ้พ่อควานหน้าขาวนะคะ เรามีพ่อควานอีกคนค่ะ ตอนกลางคืนเราก็จะมาช่วยกันเฝ้านะคะ ตอนกลางวันก็ให้น้องเฝ้าแทนค่ะ แม่หน่อยหนาเพิ่นถูต้นไม้อยู่กัน น้องพลอยเดี๋ยวแม่โมมาใหม่เด้อค่ะมือหลังเด้อน้องพลอย แม่โมออกจากป่าเลยค่ะนี่ เพราะว่าแม่เขียวต้อง ดุดป่าไปไหมค่ะเหมือนสิหาเห็ดเลยค่ะแต่บ่ได้หาเลย บอกว่า เพราะว่าแม่แม่หน่อยหนาผูกเง่าค่ะนี่บ่กล้าเข้าใกล้แม่หน่อยหนาจัน นี่ค่ะแม่เขียวก็ต้องลอดป่าไปนะคะ ส่วนน้องพลอยผูกข้างใน ก็เลยต้อง เดินอ้อมๆจากแม่หน่อยนาค่ะ แต่ละแม่โม่ไปทางใดน้อ ใส่ละเมโม โอ้โหเมโมก็หายไปแล้วย่างไปทางไหนน้อ นี่ค่ะป่าข้างๆบ้านนะคะนี่ เราจะเดินอ้อมอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ไปเที่ยวหาน้องมิ่งเหลิมวันนี้แม่โมมี วันนี้แม่เขียวไม่ได้คงไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าจะไปหน้าค่ะนี่โอ้เมโมเมอยู่ฝั่งนี้ค่ะนี่ ยืนรออยู่ที่ที่นี่นะคะนี่ โอ้โหส่วนแม่น้อยแม่น้อยนา สิไปละบ่แม่โม แม่น้อยนาดีใจนะคะนี่น้องพลอยก็อยู่ข้างในนะคะในร่มไม้นะ ว้ายหมื่นหมื่นแม่หน่อยหนาหมื่น วันหลังเด้อจ้าหน่อยหนาแม่โม่สิมาเล่นไหม วันนี้แม่โมเมเดินเที่ยวต่อก่อนเด้อ โอ้นี่ค่ะ พายทองคำนะคะนี่ อยู่ข้างๆป่าข้างน้องพลอยนะคะนี่ ส่วนแม่โมเมเราก็กินหญ้าอยู่ฝั่งนี้จ้ะนี่ กินมาลูกเออยืนกินอยู่นี่แหละ ก็พายืนเดินเที่ยวเล่นๆแถวๆนี้ค่ะนี่ ในป่านะคะนี่บ้านน้องพลอยค่ะนี่ กินบ่ลูก สวัสดีค่ะคุณเบน วันนี้แม่โมมีไม่ได้ไปบ้านน้องมิ่งนะคะ แซ่บหลายค่ะนี่ แซ่บบ่โม กินเครือค่ะนี่ตอนนี้กินเครือไม้นะคะเครือหยางค่ะนี่ ที่เกิดตามธรรมชาตินะคะนี่ จะอร่อยนะคะ เพราะว่าถูกฝนใหม่ๆจะมีรสหวานค่ะนี่ ตอนนี้เมนเมนเมน อ่ะพอยี่หมุนว่าเมนหัวนมเพิ่นสิมีน้ำไหลเลยติละ โม่ถอยลูกอู้ดุดเข้าไปหยัง เราก็แค่ได้แต่สังเกตไปเรื่อยๆนะคะว่าอาการแม่โมเมแต่ละวันแต่ละวัน โอ้เพิ่นกินหญ้านี่หญ้ามองนี่งามพ่อใหญ่หมุน กินกันลูกใจเย็นใจเย็น พ่อควานเราก็พากินหญ้าตามธรรมชาตินะคะนี่ ช่วงนี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากนักนะคะนี่
ไม่อยากอีก เราจะไปบ้านตลาดสิ
แต่ แต่ท้องโมเมแม่โมเมก็เริ่มบวมมากแล้วนะคะนี่แม่แม่
ไปบ้านไหน นั่งสีสิ
เอฟ ซี ต้องสังเกตตรงท้องนะคะนี่
เออ
ช่วงนี้จะเป็นบวมๆค่ะนี่ เริ่มจะบวมแล้วนะคะแต่เราก็เฝ้าระวังอย่างเดียวค่ะนี่
ไปบ้านย่าเลยสิ
สังเกตอาการไปเรื่อยๆนะคะ เสียบหลาย
วันนี้จะไปหยังทัน
อร่อยมากเลยเมมูวะ หญ้าใหม่ๆหวานๆ ในหัวนมมันก็เป็นเหลืองๆเพราะยังหมุนจับเบิ้งมือ แม่ เอฟ ซี สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะนี่ หัวนมแม่โมเมใกล้จะ มึงเป็นถูขาหลายคนดังหมด หัวนมจางเลยกัน เริ่มเป็นหุ่งๆ โอ้ยกินเสียบหมองเพิ่นเคยกินค่ะนี่
มาที่ไหนโม่นะ
ไปหาเห็ดบ่มีโม แม่หน่อยนา แม่หน่อยนาหาวโพด
ฮะ พูดไปหน้าเอาไปบ้านเขาก็จะไปบ้านที่กันละเยอะสมอง
โอ้อร่อยมากเลยนะคะนี่ กินใกล้ๆผู้บ่าวทองคำค่ะนี่ หนุ่มทองคำนะคะ อยู่ในป่า โอ้ยกินเป็นตาเสียบค่ะนี่ แต่แต่คอก็เริ่มบวมนะคะนี่บวมขึ้นบวมลงค่ะนี่ วันนี้บวมมากนะคะสังเกตอาการได้เลยค่ะนี่ แต่บางครั้งก็ยุบ
ถอยโม่มันจะกินโซ่มันจะไปหาทองคำ
ไปใส่โม่ไปใส่ ค่ะแต่ผู้บ่าวต้องค่ำค่ะผู้บ่าวเก่าเมโมเม่ค่ะ
ถอยมา ถอย ถอยมา อ๋อ
ผู้บ่าวเก่าเพิ่นค่ะพอต้องค่ำ ท้องก็เริ่มบวมค่ะนี่ข้อก็บวม นี่ค่ะตรงที่เขาเคยกินนะคะนี่ ไปย่างไปเรื่อยๆโม่
อ๋อเรื่องนะ
เกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อ กินบ่ล่ะ จังไรก็ง่วมา
แต่นี่
บอกว่าจังไรก็ง่วมาอู้จะได้ค้ำใหญ่เถอะ
ว่ามากเอากันไปอยู่เลยออกไปอยู่เลย
ปาดเป็นตาเสียบ หญ้าได้หญ้าได้โอ้ย เกี่ยวได้ โอ้ยขั้นขา ในโม่ขั้นขาของพองกัน
โอ้ ยงอนสุดเลย
ออกมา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 
กันของสั้นทีวีฟังนั่นฟังนี่เลย
ได้ยินเสียง
โม่
ง่วกระโมงง่ว
มามาไปเฮียน
กระโลงกระโลงค่ะกระโลงง่ว
ถอยแก้วแก้วถอย
เกี่ยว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  แม่หน่อยก็จะไปบ้านติ
อืม
อ๋อแม่หน่อยก็จะไปบ้านนะคะก็เลยเอาน้องพลอยไปผูก
ไม่เล่นไม่ได้เรียนเลย
ไว้ในป่านะคะ กับแม่น้อยหนา หญ้าอย่างไรก็พิเศษแต่กัน หญ้าตามธรรมชาตินะคะเป็นหญ้าคือหญ้าเพกเนาะ
ว่าอย่างเกี้ยแดง
อ๋อหญ้าเขี้ยแดง
มันไม่น่ากินก็คือสวนอาคา หลังก็ไปไปกินสวนอาคา
ขั้นแล้ว เริ่มขั้นแล้ว ถูต้นไม้แล้วค่ะ
ถอยมา ถอยมาแก้วแก้วมันจะเอาออกมาได้แก้วถอย
กินย้อนน้ำมันนั่นคือตาเสียบก็สิว่า ขนาดน้ำหมอกยังกินเฉยเลยค่ะแม่โมเม่กินเฉยเลยนะคะนี่ เป็นน้ำหมอกน้ำค้างลง เป่าดิน
เฮ้ย แม่งต่อตา
ถอยไปไม่สิถึกตามมู
ถอย ถอย
เดี๋ยวเขาจะปัดฝุ่นออกนะคะนี่
ถอยมาไปยัง
กินแล้วก็ปัดฝุ่นด้วย บีบเบิ้งนี่น้ำนมบ่
อืม
บ่มี ก็ควานบีบน้ำนมนะคะแต่บ่มีค่ะนี่ โอ้ยเจ็บเจ็บ ให้หมูเจ็บสะดุ้งเลย
เฮ้ยแก้วแก้วถอย
ถอยมาลูกถอยมา
ถอยแก้วถอย โม กินนี่ยังกินนี่ยัง ถอย แก้วเดี๋ยวมือหลังชอบไปกินเห็น
เดี๋ยวมื้อหลังพาไปกินน้ำปลาใหม่ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวป่า ไปตั้งไหนอีก ยังกลับไปบ้านเขาเลยติ โอ้กลัวบัวนะคะนี่แม่โมมี อยากไปหาน้องพ่อย น้องพ่อยอยู่ในป่า
อย่างนี้อะไรนาผ้าขาว นี่
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำแม่บ้านน้องพ่อยค่ะนี่ เสียงรถเด้อลูกรถเด้อ รถเด้อค่ะรถเด้อ เอาสวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าแม่ตอนเช้าก่อนเร็วลูก
จ้าเร็ว จ้าเร็วลูกจ้าเร็ว จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
กี่โมงเว้ย รถเพิ่น
พอ พอควันก็เอาไปอยู่แหละค่ะนี่
อยากไปอยู่กับเพิ่น ย่านรถเพิ่น
เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะไปเล่นน้องพ่อยกับน้องพ่อยแป๊บนึงค่ะนี่ พ่อลือก็ไม่อยู่นะคะ
นั่นค่อยไปอยู่ ต้องอยู่ก่อน
ให้ลูกไส้เฝ้าแท่นค่ะนี่
นะงัวสิมาเอาบ่ได้
ไปไปไปเล่นยิงกันเท่า เดี๋ยวพ่อลือไม่ถ่ายคลิปเลย คิดถึงน้องพลอยโอนคิดถึงน้องพลอยบอกเดี๋ยวแม่เขียวก็จะไปถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ พ่อลือไปทำหน้าคือกันค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วนะคะ ก็อาจจะช่วงนี้ ก็สิไปดำหน้านี่ยังนี่ค่ะ เขาก็บ่ออกจ้ะ เดี๋ยวแม่เขียวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ เป็นระยะระยะค่ะ กินยาก่อนกินยาก่อน วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณพี่อย่างน้อง
มามา มาลูกมามา เร็วเร็ว
นี่ค่ะพ่อควันหน้าขาวของเมมูเมอีกคนค่ะนี่
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวจะให้ควานคนนี้ค่ะเฝ้าให้ตอนกลางวันนะคะ พอคูนกับค่ะเฝ้าตอนกลางคืนค่ะ เราจะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะนี่ เฝ้าแห้งค่ะเห็นอาหาร นี่ตัวผายลมใส่อีก ลมเย็นสบายนะคะนี่ เดินออกออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อยนะคะนี่ นี่ค่ะหัวนมแม่โมเม ยังไม่มีน้ำนมนะคะนี่เต่ากับตึงๆนะคะ เดี๋ยวบวมเดี๋ยวไม่ยุบนะคะ เด่นให้เพื่อนได้คุ้นเคยค่ะนี่ จะได้ชินนะคะเวลาลูกดูดก็จะได้ไม่ระคายเคืองค่ะ กดง่ายๆเด้อม่วง นี่ค่ะลูกดิ้นเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะนี่ ลุกลุกลุก แม่โมหายใจแรงนะคะนี่ สวัสดีจ้าก็เร็วโมโม โม สวัสดีจ้าเมฟซี่ก็เร็วลูก
เออ
สวัสดีจ้าก็เร็ว โอ้ก็สนใจเลยกินอย่างเดียวนะคะนี่ กินอย่างเดียวเลยจ้านี่ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำเดินอะไรนะคะนี่ ปกติค่ะแต่ข้อพุ่มกับบวมค่ะนี่ บวมขึ้นบวมลงเดี๋ยวยุบเดี๋ยวบวมนะคะนี่ กล้วยของคุณแม่หลวงทิพย์ยังไม่สุกนะคะ สงสัยพรุ่งนี้ค่ะจะสุกนะคะสุกเริ่มทยอยสุกไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าสุกเดี๋ยวเราจะเอาให้แม่โมเมกินนะคะ ทยอยสุกไปเรื่อยๆค่ะนี่เราก็จะให้กินไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณโอน บ่ได้ไปบ้านนี่บ่ครับ วันนี้แม่เขียวไม่ได้พาแม่โมเมไปนะคะ ถ้าแม่แม่ท่านใดจะสั่งก็ ให้เคอรี่มาส่งได้นะคะสั่งให้แม่โมเมเป็นเคอรี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่เขียวจะไปบ้านค่ะไปทำหน้าค่ะ จะไปบ้างบ้างไม่ไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปตะบันน้องดาวละค่ะนี่ เรียนอังคารพฤหัส เพราะว่าวันศุกร์วันจันทร์วันพุธ ศุกร์แม่เขียวต้องไปทำนานะคะ ก็ต้องขอโทษโทษแม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะถ้าอยากจะให้แม่โมเมก็สั่งเป็นเคอรี่มาให้ที่บ้านก็ได้นะคะ เรามีพ่อควานเฝ้าอีกคนค่ะ ค่ำๆเดี๋ยวแม่เขียวกับพ่อคุณจะมาเฝ้าแม่โมเมต่อนะคะ อุ้ยรับตากินเลยค่ะ กินเป็นตาแสบแต่น้อแม่โม อร่อยมากเลยว่าซั่น เอาหวัดดีจ้าเร็วเร็วเร็วโม โมโมหวัดดีจ้าก่อนเร็วเร็ว โอ้ยกินอย่างเดียวเลยบ่สนใจอย่างเลยกัน ไม่สนใจอะไรเลยนะคะกินอย่างเดียวเลยแม่โม โมหวัดดีจ้าก่อนเร็วหวัดดีจ้าเมฟซี่ก่อน บ่สนใจ แม่เขียวก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ แม่เขียวก็ ขอออกจากไลฟ์สดเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ